สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลแนนปฏิพัฒน์ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนอยู่ที่ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มีรถครอบครัวรถ เอส ยู วี เข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ สีขาวสวยๆเลยค่ะ เป็น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้าโลโก้โตโยต้านะคะ ไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ และไฟตัดหมอกนะคะ มาชมด้านข้างกันต่อนะคะ ด้านข้างจะเป็น แม็ก ที อี นะคะ ลูกค้า สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างและบันไดข้างนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังตัวรถมีไฟหลังนะคะ ไฟด้านหลังก็ใสๆเลยค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวนั้นจะเปิดด้านหลังให้นะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหน ด้านหลังก็จะเป็นออกสีเบจนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า อันนี้แอร์ด้านหลังนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลย เบาะก็สามารถพับขึ้นได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เรามาชมรอบๆตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแนนจะไปพาลูกค้าไปชมภายในตัวรถกันต่อนะคะ เรามาชมด้านในตัวรถกันต่อนะคะ ด้านในจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นเบาะ ตรงนี้จะเป็นคอนโซลสีเบจนะคะ จะตัดกับลายไม้สีออกดำๆเทาๆนะคะ ลูกค้า ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้ามีแอร์ด้านหลังให้นะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแนนได้เลยนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ หรือลูกค้าอยากผ่อนที่น้อยลงก็สามารถที่จะดาวน์เพิ่มเข้ามาได้นะคะ เรามีดูแลช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้า รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม นะคะ ศูนย์ห้าหก ค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดสี่ ค่ะ เดี๋ยววันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ